สวัสดีครับ อยู่กับช่องเต้ ตะลอนถ่ายวันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับนี่ เป็นบนโค้งภูพานนะครับนี่ เป็นขาลงมานะฮะขาลงมาจากโค้งเต้งโงนะ ดูบรรยากาศดูนะฮะเป็นรถ ลงเลยนะฮะ เปิดถ่าย เราจะไปถ่าย นี่ฮะ เป็นรถยี่ห้อวันโวนะครับ นี่นะฮะ เป็นรถผลไม้นะครับ ดู โอ้โห ดูนะฮะ เป็น ขาลงมานะครับ นี่ฮะโอ้โห ลงด้านซ้ายนะครับ คว่ำด้านซ้ายนะครับ สันนิษฐานผมว่าน่าจะ เข้าโค้ง เลยโค้งนะครับ เราไปถ่าย นี่นะฮะดู บรรยากาศ
ร้อยเวรมาอย่างครับ ร้อยเวรมาแล้ววะ
เนี่ยเป็น
มาครับพี่
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เป็นโค้ง ดูนะครับสภาพ เป็นยังไงบ้าง
บ่
บ่ครับโอ้ บ่อ๋อแฟนลงกระดานทรายบ่ครับ
นี่ครับแฟนคุณด้านซ้ายลงมาครับ
พี่เป็นไรบ้างเป็นอย่างแน่ป่ะเจ้า
ผมหัวแตกเจ็บขานิดๆหน่อยครับ
ปวดหัวปวดหยังป่ะตอนนี้
มึนหัวหน่อยๆครับ
มึนหัวนั่งนั่งนั่งอย่าเฝ้าย่างดู มันสิวิดเลือด
ผมจะหานี่นะพาสปอร์ตรถครับ เขียว
ครับ จะไปใส่
ออกมาไว้เป็นเอกสารให้เขา
รถนี่แม่สิไปใส่
ผมไปนครพนมไปขามท่าแขกครับ
มันเป็นไหนการขับขี่ลงมามันเป็นไหน
เขาโค้งมันตูดมันเอียงอ่ะคือมีรถคันหนึ่ง รถมันสวนกันนะครับแกไม่แห้งบ่แกไม่แห้งคือผม
มาแห้งคือหมายความว่ารถ
แกขึ้นแม่นครับผมกลัวว่า
เอาลงมา
ตัวเขาสิฟาดหน้าเขา หางเนี่ยจังหวะเนี่ยคือพอเข้ามาสิคือยันหางขาดผมเลยเบรกแล้วผมเลยดึงที่นี่ ดึงแล้วตูมันเลยเอียงอ่ะเอียงก็ค่อยพื้นหมุนตุ๊บเลย
นะเป็น22 ล้อครับพี่น้อง
แขนหักนะแขนหัก
โชเฟอร์บอกว่าหลีกรถอีกคันหนึ่งครับ ก็เลยหักลงมาทางนี้เลยนะครับ นะทีนี้อีกคันหนึ่งแซงขึ้นมาครับ แล้วก็ พอดีหลีก ก็เลยหักลงมา ครับ เปลี่ยนเลยครับ เป็นวอลโว่ครับพี่น้อง
แต่ถอดแก้วมันประกันชั้น3นี่ต้องหารถมายกเองแต่ว่าเขาก็เคลียร์เลยล่ะ แต่ว่าเขาจะเอามาฟ้องประกันไม่เขาคุยกับประกัน
หมายความว่า
แต่ประกันสินค้าเพราะประกันสินค้ามันก็ต้องไม่อีกมันก็ต้องมาร่วมกันมันต้องยกฟ้องกัน
นะน้ำมันสิแตกพี่น้อง
ประกันสินค้ากับประกันรถอันเดียวกันผมก็ยังไม่รู้เลยว่าอันเดียวอันมันอันเดียวกันบ่ บริษัทเดียวกันบ่นะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับ ระมัดระวังกันนำเลยครับพี่น้อง
43 4 ตัน รวมรถแล้วก็ มองมือครับ รวมรถแล้วเมื่อคืนผมขึ้นสร้างเมื่อคืน43 ตัน620
โชเฟอร์ว่าน่าเมียน่าสิบาดเจ็บครับ
ไปนั่นเนี่ยครับ จากชุมพรครับหลังสวนครับ
ชุมพรหลังสวน
ปีนเลยครับ
หมองเขาปลูกอยู่หันเลยมังคุดนี่
เขาออกมาจากนครไม่แห้งแก
ท่านเนี่ยเป็นรถหยัง
สวนท่านกันรถท่านเรือเพื่อนครับแต่ว่าเป็นรถบิ๊กซี่หัวเป็น
ท่านที่ว่าขึ้นไปนี่ อ๋อเป็นบิ๊กซี
ครับ
มีกล่องบ่ของจอดที่กล่องหน้ารถ
กล่องว่ามีครับกล่องว่ามีกล่องว่ามีรถคันที่นำก้นผมมามีกล่องแต่ผมบันทึกไว้กันเพื่อจะคนตามสูตรมาติดหน้าคนจอดซอยอยู่จริง
เนี่ยสภาพโอ้ฟองกระจัดกระจายเลยครับพี่น้อง น่าสิขาขึ้นรถขึ้นหลายครับพี่น้อง ก็เลย รถที่แก่ก็เลยหลีก อีกคันหนึ่งพาขึ้นลงมาครับ พาขึ้นไป หางก็เลยบ่พ้นครับ ก็เลยทำให้พลิกคว่ำเลยครับ นี่นะเหตุการณ์ เป็นรถ
เวลาเบอร์ตู้เบอร์ทะเบียนรถ
บรรทุกผลไม้ครับ
น้ำหนักจำนวนอยู่นี่หมดเลยครับ
นี่ฮะ
มีทรัพย์สินของหลวงเสียหาย
ทรัพย์สินของหลวง
เห็นไหม
เนี่ย ราวเหล็ก
มีราวเหล็กราวสะพาน
นี่ฮะ